นั่งเหงาเหงาใช้ร่มเพื่อกันแดดนะครับนะ คุณยายนะครับนะ ขายพวกกล้วย แล้วก็พวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยบังเอิญผมแวะมานะขายอยู่หน้าเซเว่นเดี๋ยวเราลงไปดูว่าเขาขายอะไรกันครับนะไป สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยกันเหี้ย
<laughs> ตกใจ
ต้องทำอะไรไปเอา
จะซื้อของ โอ้
ผู้ดีไม่ทำน้ำหก
ขายอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้ผักมาดูนี่
โอ้ตกใจแล้ว
โอ้ตกใจดิ
ซื้อผักมาทำข้าวกินหน่อย
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห นี่คืออะไรเนี่ย กันแดดหรือเพิง
แดด แดด
แดดแรงโหขายดีปะเนี่ย เยอะอย่างนี้ขายดีดิวันหนึ่ง
ไม่ดีแล้วจะดีตรงไหนล่ะก็ใช้หนี้เขาต้องมาทำ
โอ้ ใช้นี่อีก โอ้ทำไมเป็นนี่อย่างนี้ เดี๋ยวหาแล้วทำข้าวหน่อย
เป็นหนี้ข้าวหวยเว้ย
ขายหมดทุกวันไหมเนี่ย
ไม่หมดหรอก
แล้วเสียค่าที่ปะเนี่ย ขายหน้าเซเว่น
เสีย
เสียว่าเดือนเท่าไหร่วันหรือวัน
มันเราเสียเศรษฐกิจ
เสียเศรษฐกิจ เสียเท่าไหร่แพงไหม
ก็500เขา500
แล้วขายถึงกี่โมงเนี่ย
5 โมง
5 โมงอ่ะแล้วทำไงไม่หมด เก็บ
เก็บด้านนี้ไม่เป็นไรมีกล้องคุณ
ไหน ไหนก็
นั่นน่ะเสาฟ้าไง
อ๋อโอ้ถ้าผมเมานี่กลับบ้านเลยไหมน่ะ
ไม่กราบลูกไม่ต้องไม่
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่หมดจะเหมามันยังไงจะเหมาไปไหนไม่ต้องเหมาลูก
ไม่ถ้าผมซื้อหมดอะกลับเลยไหม
ไม่กราบ
ทำไมไม่กลับอ่ะ
เอ้า มันจะหมดเหรอจะเอาหมดจริงๆเหรอจะเอาอะไรหมด
ใช่ ผมจะไปทำกับข้าวให้คนงาน
อ๋อเหมามันเหรอเอา
ใช่เพราะคนงานผมเปิดเป็นโรงงานด้วยไง
โรงงานด้วยเอาดิเอา
อ่ะแล้วกลับบ้านเลยปะล่ะ
แต่ก็ กลับสิ
กลับจริงป่ะหรือโกหกป่ะเนี่ย
จะโกงทำไมล่ะ
กลับบ้านเลยนะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ปากกามาศ
ปากกามาศซอย 2 เอาหมดเนี่ยแหละ
เอาอะไร เอาหมดเลยเหรอ จริงๆว่าเนี่ย
เอาจริงดิโกหกทำไมล่ะ
เราไม่ทำกันพันนะ มา
โอ้โห
วันนี้มีคนมาเหมาของก็ดีใจ
นี่จักรยานเหรอ
จักรยานที่บ้าน
ขายไหม
ไม่ขายอ่ะ
อ๋อไม่ขายเอาโอเค
บ้าอะไรนี่ตัวนี้ตัวแรงล้อนี่ตัวแรงนี่เนี่ยไม่มีเบรกด้วย
ตัวแรงเลย อ๋อ เอาคิดตังค์เนี่ยผมไม่รู้ที่เท่าไหร่คิดเลยแอบแดดก่อนร้อนเนี่ย
100
โอ้หลายหมื่นเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
หลายหมื่นมั้งเนี่ย
ไม่ถึงก็ไม่ถึงหมื่น
อ๋อถ้าหลายหมื่นก็จะไปขายบ้านมาซื้อผัก
ไม่ใช่
<laughs>
มึงนี่ไอ้นี่ไอ้นี่ขำเป็น 340
อ๋อ 340แล้ว
นี่
เอากลับยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ไปกลับที่
เมื่อกี้นั่งวินมาเซเว่นเนี่ย
เอาแล้วกลับได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรนั่งวินประกลับ
เฮ้ยต้นหอมเอาป่ะเนี่ย
เอาหมดอะอยากขายแล้วมาไหนที่ขายเอามาหมดอะ
นี่เอาคิด40
อันไหนที่ขายเอามาหมด
106กับอีก40 200มันเอาด้วยไหมนี่เนี่ย
เอาหมดแล้วที่ขายได้เอามาเถอะอันไหนอะ
มันสิ
ยกเว้นแม่ค้าไม่ซื้อ
103 703กระชายเอาหรือเปล่า
เอาหมดอะอันไหนที่ขายแล้วอยากกลับบ้านเลยอะขายแล้วกลับบ้านเลยเอามาหมด แต่ถ้าผมเห็นยังไม่กลับผมเอามาคืนนะ
เออกลับ
เอาเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปแล้วแวะมาดูอีกทีนึง
อันนี้ 904ทั้งหมด904
อ้าวนี่อะไรอ่ะ
เอาเหรอ
อะไรอ่ะ
ขิง
ขิงแล้วแต่อยากขายไปเลยไม่อยากขายก็เก็บไว้
เยอะนะ เออไม่อยากขายอ่ะ
ไม่อยากขายเก็บไว้อันไหนขายก็เอามา
เอา1,100ก็พอแล้ว พอเยอะขอบใจเองมากค่ะ
พรุ่งนี้มาขายกี่โมง
พรุ่งนี้มา6 โมง6 โมงก็7 โมง7
6 โมงเช้า
โมงเช้า
7 โมงเช้าขายถึงกี่โมง5 โมงเย็น
ค่ะ
หมดไหมไม่หมดเลย
ไม่หมดแล้วก็วันเดียวมึงมาแล้ว
ถ้าเลี้ยงหมดแล้วตั้งขายเหมือนเดิมได้ไหม
ไอ้บ้านี่
เอาทั้งหมดเท่าไหร่
1,150
1,150เดี๋ยวตังก่อน นู่นเรียกวินก่อน
เหมากูหมดเลย
ไม่ใช่ถ้าผมเดินไปเลยไม่ได้เอาทำไง
ไม่เอาด่ามึงดิ นี่เลยเว้ย เอามีรถนี่หว่า
พันเท่าไหร่นะ
1,100
1,150
เป็นคนตรงไม่พูดตรงๆ
1,150
จ้ะ นี่ โอ้ยอย่างนี้มาทุกวันก็รวยเละเลย
อ่ะนับเลยเท่าไหร่
นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ให้1,500
ฮะให้เลยติ๊บไป
ขอบคุณมากอ่ะมีรถมา
ครับสวัสดีครับ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวถ้าไม่กลับผมมาคืนนะ
กลั บ
โอเค
ช่วยซื้อต้องกลับสิเนาะ
แล้วมาคืนจริงอ่ะ
โอเค
หมดย่างโอ้แข็งแรงนี่
โอ้กูไปเล่นยูโดมาเว้ย
เก็บได้เก็บร้านเก็บร้านเก็บร้าน